เพื่อนๆ เย็นนี้ไม่มีอะไรทำออกไปตลาดเอเชียด้วยกันนะคะ วันนี้เราก็ไม่มี plan ว่าจะซื้ออะไร แต่ว่ามันเบื่อเราก็เลยออกไปนะคะ อันนี้จะเป็นมะม่วงดิบเล็กๆ มันเขียนว่า baby mangoes ขายพาวละประมาณ 3 เหรียญ 49 เซนต์ถ้าหากว่าจับดูมันก็ได้ประมาณ 2 พาวหรือว่าเกือบ 1 กิโลนะคะ ก็คงจะขายกล่องละประมาณ 8-9 เหรียญ แล้วเราก็ไปดูพวกผักผลไม้อื่นๆ แล้วก็ไปซื้อ curry paste นะคะ อันนี้จะเป็นก้อนทำแกงกะหรี่ของญี่ปุ่น อันนี้จะเป็นของที่เราชอบมาก ที่เราซื้อมันก็จะเป็นแบบ extra hot นะคะ แบบเผ็ดมากๆ แต่เผ็ดมากๆเวอร์ชั่นของญี่ปุ่นนี่มันก็ไม่ได้เผ็ดเหมือนปากคนไทย แต่ว่ามันก็ยังเป็นรสชาติ mild รสชาติอ่อน ซึ่งเราสามารถทานได้นะคะ ช่วงนี้กินอาหารเพื่อสุขภาพมากก็เลยต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเยอะๆ ซื้อข้าวไรซ์เบอร์รี่มาด้วยถุงหนึ่งอันนี้จะเป็นของเมืองไทยนะคะ ถุงละ 11 เหรียญ เอามาผสมกันกับข้าวกล้อง แล้วก็พวกถั่ว lentil ถั่วลูกไก่อะไรพวกนี้นะคะ คือปกติเราทานได้แต่ว่าสามีเขาไม่ทานแบบนี้นะคะ แต่ก่อนเนี้ยเราเคยซื้อข้าวไรซ์เบอร์รี่ rice มาหุง แล้วก็ไม่ได้ผสมอะไร แล้วเวลาทานเรารู้สึกว่ามันแข็งเกินไป แต่ว่าคนที่วัดก็บอกว่าเวลาหุงก็ให้ผสมกับข้าวอย่างอื่นด้วย มันก็จะน่าทานมากขึ้น แล้วก็เอามาปรับใช้ตามคำแนะนำนะคะ อันนี้จะเป็นแผนกไทยปลาร้าเขาขายขวดละประมาณ 11 ดอลแต่ว่าเราก็ไม่ได้ซื้อปลาร้าเอามาทำส้มตำนะคะ เครื่องแกงมีเยอะแยะเลย แล้วก็ไปเจอกะทิยี่ห้ออร่อยดี ปกติเราจะชอบใช้ยี่ห้อนี้นะคะ ใช้กล่องใหญ่ไปเลยกล่องละประมาณ 7 เหรียญ แล้วก็มีซอสน้ำปรุงน้ำปลาของไทยเยอะแยะมากเลยคือถ้าหากว่าไปที่ตลาดเอเชียมันก็จะมีแผนกของไทย ใครต้องการอาหารเครื่องเทศของไทยนี่ก็ซื้อไป อันนี้จะเป็นเครื่องแกงแดงนะคะ เราชอบแบบเป็นกระป๋อง แพงกว่ากระป๋องละเกือบ 2 เหรียญ แต่ว่าเวลามาทำพวกแกงไทยเนาะมันก็จะรสชาติเข้มข้นมากขึ้นไปหาดูตรงแผนกตู้เย็นเจอแล้วปลาสลิดแดดเดียวจากเมืองไทยนะคะบางกล่องมันก็จะมีบางถุงก็จะมี 2 ตัว 3 ตัว ก็ถุงละ 5 เหรียญ อันนี้เป็นปลาทูไทยนะคะ 2 ตัว 5 เหรียญเราก็ซื้อตุนไว้ก่อนเพราะว่ามันเก็บเอาไว้ใน freezer หรือว่าแช่แข็งได้นะคะ เวลาเราอยากทานเราก็แค่ตัดถุงออกมาแล้วก็เอาไปทอดแค่นั้นเอง คือสะดวกมากเลยนะคะเพื่อนๆไม่ต้องไปซื้อปลาสดแบบให้เขาฆ่านะเราก็จะไม่ซื้อจริงๆแผนกปลาสดมันก็มีเขาก็แล่ชำระเนื้อเป็น fillet อะไร พวกนี้ให้มาเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าเราก็ซื้อปลาแซลมอนมาด้วยนะคะ เพราะว่าอาทิตย์นี้ค่ะว่าจะทำแซลมอนให้กับน้องแมวทานด้วย ตอนไปอ่ะประมาณ5โมงเย็นออกมา6โมงเศษๆแล้วมันก็มืดแล้วนะคะสำหรับวันนี้จ่ายไป 91 ดอลลาร์7เซนต์หรือประมาณ 92 ดอลลาร์คิดเป็นเงินไทยก็ 2,860 บาทค่ะ